สวัสดีค่ะนาริธิดาสวัสดีค่ะ ขออนุญาตเอาน้องมาเรียนกับเด็กๆได้ไหม
Saw your picture on my timeline.
คุณครูมะปรางขออนุญาตปิดเสียงเด็กๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทักทายด้วยเพลงกันนะคะ
Recording in progress.
เด็กๆพนมมือสวยค่ะ เด็กๆสวัสดีคุณครูมะปรางค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูมะปราง
คุณครูมะปาง
สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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  ทุกวันคุณครูก็จะสวัสดีเด็กๆด้วยบทเพลงสวัสดีทุกวันเลยเด็กๆจะได้คุ้นเคยนะคะ เด็กๆทำการบ้านส่งคุณครูคุณครูเห็นทุกคนเลยเยี่ยมมากๆเลยค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำความรู้จัก
น้องนลินส่งคนแรกเลยใช่ไหม
ผักค่ะ แต่ว่าจะเป็นผัก สี ขาว สีแดงแล้วก็สีเขียวใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าจะมีสีเหลืองอยู่ด้านในนะคะ ต่อมา อะไรเอ่ย
ข้าวโพ
ข้าวโพ
ด
ด มี อะไรเอ่ย ต่อมาอะไรคะ คล้ายๆกับบีทรูทเลย โอ้แตงกวา
ข้าวไม่ใช่แตงกวาว่าอร่อยไม่นานนะ
เด็กชอบกินแตงกวาไหมคะ ชอบ ชอบค่ะ อันนี้คือถั่วฝักยาวนะคะเด็กๆจากผักที่มีสีขาวนะคะ
ถั่วฝักยาว
มาดูกันนะว่ามีอะไร
เราชอบกินผัก พวกเราชอบกินผัก อร่อยจังเลย ประโยชน์มากมายหั่นให้ดี เตรียมถ้วยจานวางให้ดีแล้วเรามากิน มันอร่อยดีจังเลย
เพลงเกี่ยวกับอะไรคะลูก
เพลงเกี่ยวอะไรคะลูก
ไม่รู้
ผักหรือเปล่า
กับอะไรนะ
ชอบกินผักใช่ไหม
เกี่ยวอะไรคะ เกี่ยวกับอะไรคะ
ถั่ว
ผักผักนะคะร่างกายแข็งแรง
ร่างกายแข็งแรงยังไงลูก
ผักสีขาว วันนี้เราจะมารู้จักผักสีขาวกันนะ ภาพแรกคือภาพอะไรนะ
เห็ด เห็ดมันเป็นสีอะไร
อ่าต่อมา
มันสีขาวกับสีน้ำตาลลูก
ปิ้ง อะไรเอ่ย
ไม่ใช่
นั่นอะไรลูกนั่นอะไร
อะไรคะ
อะไรอะ
หัวหอมหรือเปล่า
หัวหอม
เท้า
Radish นะคะ
หัวใช้เท้า
Radish นะคะคือหัวไชเท้า
ไม่เด็ก
อะไรลูก
เห็นหรือเปล่าคะ
หัวใช้เท้า
ถั่วงอกหรือเปล่า
อ่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
หัว งอน
ถั่วงอก
ถั่วงอกค่ะ ที่น้องนลินใส่ในก๋วยเตี๋ยวไงลูก
แปะโป้งไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเปิดเทอมคุณครูจะพาเด็กปลูกถั่วงอกค่ะ
อะไรลูก
อุ๊ยอะไรเนี่ยสีขาวขาว
กระเทียมหรือเปล่า
ใครรู้จักบ้างคะ
กระเทียมนะคะ ดูก่อนลูกดูก่อนไม่เล่นอย่างนั้น
เห็ด
เห็ด
แน่ อันนี้อะไรเอ่ย
หัวหอม
หัวหอมเด็กเห็นอยู่ตอนนี้เห็นไหมที่ขยับขยับอยู่ตรงนี้นะคะ เตรียมมาหรือยังเอ่ยวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
ฟักทองสีอะไรลูก อันไหนผักเป็นสีเหลืองลูก ข้อแรกก่อนค่ะ
ผักชนิดไหน
เก่งมากเลยลูก เก่งมากค่ะ
อ๋อเหรอคะเดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกันนะสีเขียวนะคะ
สองอันเหรอ แตงกวาเหรอ
อันนั้นสีเขียวไหมลูก
แครอท
กระเทียม
ผักบรอกโคลีเออัน
บรอกโคลี
บรอกโคลีสีเขียวใช่ไหมคะ
ไหนที่มีสีเขียวทั้งต้นเลยนะ
อยู่ตรงไหนลูก บรอกโคลีอยู่ไหน อันไหนบรอกโคลี
เอ ช่วยครูฟังหาหน่อยเออันไหนนะ
อันไหนอันนี้เหรอคะโอเค
ใดมีสีขาว
คราวนี้สีขาวลูก
ข้อสี่แล้วนะคะผักชนิดใดไหนมีสีขาวนะ
หวา
ช่วยคุณครูมองหน่อย
เอ๊ะ เอ๊ะ
อันไหนคะ
อันนั้นอะไรลูก อันนี้เหรอคะ
หัวอะไรนะ
โอเค เก่งมากค่ะ
เดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกันนะหนึ่ง
ไม่ใช่หรือเปล่า
สอง
เป็นของจริง
เป็นของจริงเหรอคะทำไมเป็นของจริงคะ
ก็ของครูของจริงของน้องของปลอม
ของน้องของปลอมเหรอคะ
ของกูมี
เรียบร้อยหรือยังสีส้ม สีส้มนะคะลูกสีส้ม
สีส้ม สีส้ม
ผักกาดสีอะไรนะดูดิ
แครอท
สี
อันไหนสีส้ม
โอเคเดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกันนะ
อันไหนสีส้มคะ อันนี้สีส้มหรือเปล่า
ใช่
ใช่เหรือคะลูก ดูให้ดีนะ ดูให้ดีนะ
โอ้ โห
นี่ไงสีส้มมันคือแครอทค่ะ
แครอท เด็กๆวง เด็กๆหน่อยว่าเสร็จกันหรือยัง
ให้คุณครูดูหน่อยค่ะ
ไดโนเสาร์กันนะคะอ่ะเด็กๆวาง ดินสอแล้วก็วางใบงานลงก่อนเดี๋ยวเราจะมาออกกำลังกายแล้วมาค่ะมาออกกำลังกายพร้อมกัน
เพลงอะไรคะ
วิ อะไรเนี่ย โอ้โหเก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆปรบมือเยี่ยมให้ตัวเองด้วยค่ะหนึ่งสองสามสี่ที่ตัวเองแขนเยี่ยมโอ้เก่งมากๆเลยนะคะ
สองสาม อื ม แม่
ฟังใหม่ในวันพรุ่งนี้
แม่ป้อนข้าวน้องได้ไหมอ่ะ
ดูนะคะว่าคุณครูมะปรางจะพาพี่อะไรมาเรียนกับเด็กๆวันนี้พี่ไดโนเสาร์แล้วก็ครูมะปราง หมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยว
สวัสดีค่ะคุณครูม้า
เด็กๆขอบคุณ มะปรางค่ะ ขอบคุณ
ค่ะคุณครูม้าปาง
นะ